Me, me every time.
อ่าโอเคครับผมก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เล่น Free Fire กันด้วยนะ ก็วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบระหว่างเซิร์ฟเวอร์ test นะ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์เบต้ากับเซิร์ฟไทยแล้วก็เซิร์ฟนอกนะครับว่าไอ้ที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยเซิร์ฟเบต้ามันดีอย่างงู้นอย่างนี้เออผมบอกเลยครับว่าเซิร์ฟเบต้ามันดีจริงนะ แต่น้องๆต้องเข้าใจคำว่าเบต้าก่อนหน่อยครับ คือว่าเบต้าเนี่ยก็คือคำว่าทดลองนะ สมมุติว่า beta test เนี่ยก็คือเซิร์ฟทดลองเล่นที่ผู้พัฒนาเกม Free Fire เนี่ยเอามาให้น้องๆได้เล่นก่อนนะเออเข้าใจไหมครับว่าโหมดทะเลทรายก่อนมันจะเข้ามันก็ต้องทุยอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ test นะ แล้วก็เราก็สามารถไอเข้าไปเซิร์ฟเวอร์ test นั่นแหละแล้วก็เข้าไปเล่นโหมดทะเลทรายได้รู้อะไรของใหม่ๆก่อนเนี่ยเออแล้วก็ spoil ของใหม่ๆลง YouTube อ่ะเออเข้าใจไหมอันนี้แหละครับว่าเซิร์ฟ beta test ทุยเซิร์ฟ beta test นะเออพูดติดหลายรอบละก็เนี่ยสมมุติว่าเรามีเพชรอยู่ประมาณล้านเพชรนะเราไม่ต้องเติมนะครับเซิร์ฟเวอร์ beta test อะแต่เซิร์ฟไทยเราต้องเติมเพราะว่าเซิร์ฟ beta test เนี่ยมันไม่มีผลอะไรกับเซิร์ฟไทยนะครับเซิร์ฟไทยก็คือเซิร์ฟไทยเซิร์ฟนอกก็คือเซิร์ฟนอกยังไงก็เติมเหมือนกันแต่เซิร์ฟเบต้าก็คือเซิร์ฟทดลองเล่นนะโอเคเข้าใจแล้วนะผมอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับโอเคก็น้องๆแบบหลายคนแบบว่าเอ้ยพี่เซิร์ฟ beta test อะเราเล่นตลอดเลยได้ไหมบอกตามนี้ครับว่าเราเล่นตลอดเลยไม่ได้นะสมมติว่าเราแบบมีชุดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชุดนี้นะแล้วก็ ice wall เนี่ยเห็นไหมเราจะได้เล่นก่อนคนอื่นนะครับเออเนี่ยเราจะได้แบบใช้งานก่อนคนอื่นในเซิร์ฟเวอร์เบต้านะก็ถ้าเซิร์ฟไทยแบบว่าเราก็ต้องเติมอยู่ดีเออเซิร์ฟเบต้าเราต้องเราไม่ต้องเติมแต่เซิร์ฟไทยเราต้องเติมโอเคเข้าใจตรงนี้นะก็เซิร์ฟเบต้าเนี่ยมันจะปิดตัวลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับเพราะว่าถ้าเซิร์ฟไทยมันเข้ามาแล้วเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เบต้ามันก็ต้องปิดตัวลงใช่ไหมเพราะว่าเซิร์ฟไทยมันแบบเอาเข้าแล้วไงพอแบบมีกิจกรรมต่อไปเซิร์ฟเบต้ามันก็เปิดให้ทดลองเล่นอีกเออเข้าไทยก็ปิดตัวลงอีกแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆโอเคเข้าใจตรงนี้นะมันไม่ถาวรนะครับน้องๆไม่สามารถเล่นได้ทุกวันนะโอเคก็ช่องอื่นแบบว่าแบบเซิร์ฟเบต้ามันแจกเพชรเราไปตั้งหลักได้เออใครจะแบบไปรอแบบรอสี่ห้าวันปิดเป็นเดือนแล้วก็รอเข้าใหม่เออมันก็คงต้องไปเล่น Free Fire เซิร์ฟธรรมดาเออที่มันถาวรอ่ะอ่าหวังว่าทุกคนคงจะแบบเข้าใจตรงกันแล้วนะคือว่าเซิร์ฟเวอร์เบต้าเนี่ยมันไม่ถาวรนะครับโอเคเราเข้าใจตรงนี้นะเราปิดประเด็นเรื่องนี้ไปเลยนะเราปิดประเด็นแบบในคลิปนี้เลยนะถ้าแบบว่าถ้ามีอะไรออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะโอเคก็ฝากน้องๆด้วยนะแบบว่าอย่าไปแบบไปประจำเซิร์ฟหลักเซิร์ฟเบต้าเออมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ทดลองเล่นเองอย่าไปแบบไปจริงจังอะไรกับมันมากนะถ้ามาเล่นอ่ะมาเล่นเซิร์ฟไทยดีกว่านะโปรโมทให้เซิร์ฟ Free Fire ด้วยนะเซิร์ฟเวอร์ Free Fire เออมัน on เวลาไม่ได้กล่องสุ่มได้ไงช่วงเนี้ยประมาณห้าวันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันจะมีเป็นรอบเป็นรอบของมันอ่ะรีบๆมานะครับแบบโคตรดีเลยเออกิจกรรมก็มีเยอะกว่าด้วยโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับหวังว่าน้องๆคงจะแบบได้สาระกันไปนะครับวันเนี้ยเออไม่หลงกลช่องอื่นนะ ก็พอได้เลยแหละครับ ถ้าใครชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็ใครอยากเม้นก็เม้นเลยครับ ผมอ่านทุกเม้นนะ แล้วก็ผมจะให้หัวใจผมทุกดวงเลยนะ เพราะว่าผมแคร์คนดูของผมนะครับ รักน้องๆทุกคนนะ วันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ บ๊ายบายครับ บาย